คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
อ่ะฟัง
หนึ่งสองเม็ด
เดี๋ยวมือสบายเนาะ
ยังอยู่หกอยู่ติบอกมาไปไปเพราะสิไปติ่งหก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ติงพี่ได้
ยังอยู่หกเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาทิศขึ้นก่อน ไล่เอาทุนขึ้น เสียไป แสนกว่าบาท สี่สามสิบสอง แสนสามหมื่นสองพันหนึ่ง เสีย จะได้ยัง
ก็นั้น
หกสี่สาม ใส่ได้ได้ด้วย
ได้หลายเลยแมันบ่
จะสิพ่อเครื่องบิน
อืม เป็นแสน
ถ้างั้นไม่ถึงเครื่องบิน
นิ่งยังนิ่งยังทันนิ่งก็สิเปิด
จักใบสีชมพู ถึงสาวใบอยู่บ่
อันนี้ยังเนี่ย
นับเบิ่งจักใบหกสี่สาม
ยังหก หกสี่สาม
หกสี่สาม
ติ่งตามโมเมน
หมื่นหนึ่ง
สามต่ำนี่อืมหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เอาใส่อีก อันนี้
ใส่ใส่
หกสี่สาม
ติ่งตามสามตาม
สี่สาม
อืม
ตอนนี้ยุ่งสิ่งแล้ว
อืม นี่หกสูง นี่เอามาจากหกบ่ บ่หรอกเอามาปล่อยเอาแต่นี้ไป เพราะว่ามันงูไปงูมามันเนี่ย
มีหกบ่เอา
อาหารมานำ
นี่หกสูง
อืม
เต็มแล้ว
ครับนี่
เต็มแล้ววะ อันนี้
ตอนนี้ยุ่งสิวะ
สี่เอี่ยวอืม
อืม
สี่เอาไปยุ่งใส่
หกสูงเต็มแล้ววะ
มาได้ได้อยู่
อันนี้เอาไปเลย
วันหกสูง
อืม
นี่วะ
อืมเป็นยังคำเต็มก็ว่าเอา
เอาอยู่วะ
เอาอยู่กันเอากันไหน
ได้มาอยู่หกสูงเบิด
อืม
ตอนนี้หกสูงเต็งต่ำแม่นบ่เนี่ย
อืม
อืม
โอเคเอาเปิด
ขอเปิดได้เจ้
เปิดดู
เบิ่ง
เดี๋ยวดู
ห้าห้าเอี่ยว
หาหาเอี่ยว
สิบเอ็ด
อ่าชัว
กินเบิดเด้อ
ป้า
จิกาหัวขาหัวกลางยังหลบหมา
ให้มันหาซีเอียวออกมา
โอ้ ยหกหกเอี่ยวเนี่ยกับว่าไห้เนี่ย
เออ ก็มึงก็มึงได้กาหัวขาก็ยันแต่บ่ได้ไร
โอ้ ย
เกินไปได้ได้จะมือ
นะเจ๊ะๆเนี่ยเว้ยเห็นมากันเลย
ได้ผูได้เรือเลย
ปากบ่ออก
ตาบอกสิ
กินกักกินแดง
เอาฟัง
โอ้
หาเอียว
เต่งตัวหนึ่งตัวออกตัวหนึ่งเอ้า
เหลือหาเด็ดดิ้นรถเจ๊
ถ้าบ่ถือก็ซื้อปัญญาละตานี่ เบิ่งมาคักละ <laughs>
อืม ปาดถั่ว
อีกตัวหนึ่ง
จะมาตวงถั่ว
กันไว้ตรงหกสี่
อืม เอียว
อืมเปิดขัดใจของแฮง แต่ก็มากหกอยู่ดิ สี่ปะเจ๊
อืม
ตามหกก่อน สิบใบบ่
ขึ้นไป
ตื้มใบนึงสิบเอ็ด สามสาม กัน
กันไว้
ห้ามมาห้ามมาตองหก
หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเลย
อืม
จบพอ
โอเค นิ่งยัง
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหกนี่เดี๋ยวจบไปเปิดเลย
อ่ะเบิ้งมัน
สี่เอียว
โอ้
สี่สี่เอี่ยว
เกือบเป็นตองคือข่อยว่าวะ
โอ้ ย
นั่นเห็นว่า เต็งสี่อ่ะ เต็งสี่ก็เรือเฟื่อนะ
กินเต็งซีกันเรื่องเพื่อ
อืม เรือเฟื่อแล้วเฮ้ยแปดหมื่น ถ้าแล้วก็เงินตัวเองมาจ่ายหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
เกือบเป็นตองอีหลีว่ะโอ้ยเต่ามันนึงคือประมาพาแดงนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
จังว่า มากสี่ อยากมันกระเด็นไปใส่หก
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอาไป
โอเคเออแค่ไหนจังหน่อย แค่ในรายเติม
เจ็ดแปดเก้า
ไม่น่าซื้อได้
สองสาม เก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ เก้ายี่สิบอ่ะหก
เอาฟัง
ไม่ปล่อยตัวนี้นั่งเบิ่ง
อืม
ข่อยทางใจ บ่เพลงใหม่ไหม
ก็เดี๋ยวดู หนึ่งสอง
เอ้ยข่อยก็ว่าอยู่อีหยัง
สี่แปดเก้า
เฮ้ยเบิ่งกัน โอ้ยจะอีหยังกับมันหัว
ติ่งที่เขาก็สุนากินตา ถ้าอยู่ซื้อแล้วบริเห็นบ่เห็นสัมไปแยกไปใส่ บ่หู แยกไปใส่บ่รู้จัก อย่างสี่
สองเงินบ่เจ๊
อืม
สี่
หกหกสองหกหกเอว
บ่ยานออกยานคือกันหก
เอียว เอียว อย่า
ยานหกคือกัน
งานเฮ็ดหยัง
ยานนั่นเนาะ
บ่มีหรอก
บ่มีเหรอมีแต่ลงมา
เฮ้ อ
บ่มีหก
อ่ะเปิดเปิดเปิด
เบิ่งแล้ว เอามากากหกสี่เนี่ย
เอามาละมาละ
หกค่ะ อืมมากากหกสี่
หก หกเอี่ยว
หกสิบบ่
อืม
หกหกเอี่ยว
เอาหกสองมา
เก้าหกสี่มาเนี่ย
หก ห้าสี่สอง
เอาไปบ่ขาดวะ
บ่ได้อย่ามันมี
อันนี้ไง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เปลี่ยนไอโล
เออ
เอาเปิดบัดนี้
ไปเปิดดูสิ
เปิดดูสิมีหกไหม
ห้าสี่สองตายอยู่อยู่
เอาหกก้อนเด้อดับแรก
เอี่ยวเอี่ยวสามไหม
อ่ากินเรียบ
ก็มาบดสองเดียว
แล้วสิลงเอี่ยว หกเอี่ยว
ตาย
หกกับสามนะมา
แต่ว่าเป็นหกเอี่ยวแต่ยังเป็นสามเอี่ยว
เครื่องบินสิเบิดอะไรนี่
เบิดแล้วเนี่ยเบิดแล้ว
เอ๊ะ ก็บอกจะว่าวิธีสิบ่ให้ผัวหูจะตื่นแต่เช้าไปจักสองเดือนบ่ได้จะสิได้เงินคืน
รณรงค์พนักงาน
ก็ชื่อว่าว่า
ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
สามีเมียผู้ดีให้ไปตื่นสาย
เลือกตั้งคณะกรรมการอะไรนะ
ไปขายของแต่เช้า
ไปขายของแต่เช้าเลย
เอา
ไม่ให้ผัวรับค่ะ
ฟัง
อ๋อนี่เลยเขาเขาบอยคอยไปสมัครอยู่
ไป
อันคณะกรรมการสวัสดิการ บัวกี่คันยาลำพูนวะวะ
สวัสดิการนี่นะ
สวัสดิการทุกอย่างที่ว่าแบบไปเป็นสื่อกลางแบบ
โอ้จะสิไปนำเขา
สื่อกับพนักงาน
บ่ได้นำเขาสวัสดิการพักร้อนได้เลย
นี่ คอยนี้ ขออะไรมาได้หมด อนุมัติหมด
พักร้อนได้เลยบ่ได้เด้
อยู่บริษัทอะนะ
อืมนี่เขาเลือกตั้งแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เอาตำจะไปเด้อ
จ้ะ
เอาตำมาเต็งสี่
อืม
นั่นนั่นนั่น โอเค
หก
กินให้หมด
อย่างนี้
เอาสามเอียวขั้นสิจ่าย
ห้าสี่สอง
อืม โอเค
กันไปก่อน ฟางมีไหมก่อน สามใบ
อืม เอามา
เอา
นิ่งยัง
เนี่ยนะ
นิ่งแล้วก็เปิด
เปิดเจ็บเปิดเด้อ
ห้าสี่สอง หนึ่งสอง อืม
เนาะจะผู
อ่ะเปิดเลย
อันนี้ ขอเอียว
ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
อ๋อ
มันสินับใจเดียวเอา
เอาเปิด
เปิดแล้ว
ไปเลย
แล้วดิ
นั่นเห็นบ่
นั่น
แมนเบิด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ดีแล้วบ่ใส่เอวหั่น
หางเอ้ยไปเต็กสี่
ห้าสี่สอง
ข่อยหมดแล้ว
ห้าสี่
สิไปเต็กหาสักกะบ่เนาะใส่หาตาม ทางบ่ได้เสียเงินดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันมีแต่ข่อย
สิหา
เจ็ดแปด
เสีย
สี่สามก็บ่ตาจะหาสี่สอง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
มากินหน่อยสิ
ยี่สิบเก้าสามสิบ
หมดยัง เอาไปทุบทำไม
หกห้า
แม่ไปมาสิ
หกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
หมดได้ยัง กินให้มันหมดเลย ได้หมดเจ้า
สิบห้า
ผ้าปิดจมูกทำไมยุ่งเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
นั่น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  เอาไปทิ้งบ้านขยะเปลือกมันฮะ ซื้อมามันก็ซื้อมากินเลย
เต็งหก
เราสองคนนั่ง
นั่งเบิ่งเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่งเฮา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่มาหานี่ไง
เต็งหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เท่าไรผักกู บ่ซื้อสุดมันได้พันหา
สองหมื่น
มันบ่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โลตัส
บ่มี
เจ็ด
อ๋อ
ผ้าห่ม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
คาดสามมันโดด
ผ้าห่มผ้าห่มมีแล้ว
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปด
ห้าร้อยบ่
คุมใส่
เก้ายี่สิบ
อันไหนเนี่ยสองเก้าศูนย์
สองร้อยเก้าสิบ
อืม
เอาก็บ่แพงเลย
แพงเนาะ
หาห้องมีเราซื้อมาหยัง
แต่ว่าถ้ามันเป็นผาโลตัสเนี่ยมันสิดีเลย
อันนี้ซื้อไปไว้ก่อนยามนั้นก็ค่อยสิสั่งอันแบบ มาตก
ไม่ผาหนุ่ม โลตัส
ฟัง
หกห้า
โอ้ประเทศนี้
บ่แพงหยังแพงบ่ถูกเด้เพิ่นมาเปลี่ยนให้เสียเงินหลาย เล็ก
เอาใหม่จักดอกกัน
ไปบ่ถือก็บ่ต้องไปอยากเนาะ
แม่น
อืม
เอาบ่หกก็ห้าเอา
กัน มันมีดอกหก
สี่ห้าหก
อย่างนี้มาบ่อย
ที่ห้าหกอ่ะ
หาต่ำให้ไหม
สองสามสี่
สี่ห้าหก
ฮัลโหล
อ่ะกันนะ
ฮัลโหล
ชม
ฮัลโหล ไปเปิด
ดู
สี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่เลย
สอง
ป๊าดสองสามสี่เต็มเลย
สองสามสี่
เอาหนูคนเดียวเต็งต่ำใครเอาไปเลยนั่นนะ
จะเต็งยัง
ต่ำหายแล้วของเจ้า
มาเต็มเลยตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสามสี่
ฮัลโหล
นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่เอาหัวก็ฮัลโหลฮัลโหลอยู่แต่บ่ฟัง ว่า
ของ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 เจ๊เต็งต่ำเจ๊
สอง
คุณน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังเขายังบ่ทันตกลงกันได้เอาไปก่อนโดด ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยวไปหอดก่อน เขายังบ่ทันเขายังบ่ทันได้ตกลงกันอยู่
เก้าสิบ
อืออาอาอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเอาจังหาร้อยอ่ะ
อืม
เออโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อีหยังของข่อย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวติ่งตำจอนเดียวนั่นของข่อยเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาสามต่ำก็บ่ได้ลูกดิ
บ่จะลงตำเอียว
เก้าสิบ
ข่อยมาใส่สามตำ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหก
สูง
เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
เวลาหลังครัวมันดีมันอะไรเข้ามา
อืมมันของมาต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้ยโดนเต็มเต็มเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สองสามสี่ หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
ห่วย สองคนเขาเฮ็ดหยังอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองตาแล้วนั่งเบิ่งเพิ่นนับเงิน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หาคนสมัยแค้นขา
หนึ่งสองสามสี่
เอามาหยังเอามา
อีกคนหนึ่ง
ห้า
ของเจ้าของ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเงินมายังข่อย เอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งตาเข้าไป จนถึงเวลาเรา
ไป
โอเค
อืม
เอาระบบเจถึงเวลาหรือบ่ตา
เอาได้ปะ มาปั่นขูดสองพันมาจ้ะ
เห็นลูกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ลูกนี้ไม่เป็นลูกโอเค
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ก็สูถือแทงไปแทงมาคิดออกปั๊บโดด เนาะ คิดคิดออกปั๊บเลย อืมนี่ได้
อะไรเลย
ดูสั้นนี่จะรีดมึงละบ่
ต้องคือแล้ว
ก็คืออะไรพี่ หวาน
แต่ข่อยได้แล้ว
เตี้ย
หาตามแกะ
อืม
เปิดไว้จักจำ
เอามาเบิ่งหา จากสองสามประมาณ หาสองเนี่ยเนาะตอนนั้นเนาะ
หาซี
เอา อันนี้ตัวนี้หาสี่ขวามาไปพ่อ
เปิดได้เจ๊จ้ะ
เปิดเจอกับบุระเนาะ
เฉลย
เลย
ได้บันนี้ละได้บันนี้ละ
ทุกอย่าง
เปิดกินให้เพื่อนเด้อ
เราต้องเป็นคนใดได้เนี่ย
หนึ่งเอ้ยสามหก
หกสามเอีย
เอียว
โอ้
วตำอีก
ย
เอ้
แล้ว
ย
มันจะไปเตะตามคนกับบริเตะ
ตำสอง
สามสอง
มาเตะสองหมันใจค่ะ นี่สิหาใบมัน
ตัวใส่สามเอียว
ถึงตำนอนเนาะ
นี่เขาได้กินยังได้กินอยู่นี
อืม่ตาละ
หนึ่งสองสาม
ห่าง
สิบใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอ้ยขาดขึ้นหา
ละสิบ
เก้าสิบ
ขาดขึ้นยัง
ใบ
หมื่นหนึ่งของไป
เอาเก็บไว้ดีดิ
ของข่อยนี่ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีเหี่ยวสวย
คุณจ้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก็บเก็บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบไปตำเอียว
ของข่อย
ตำสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อย่าให้มันดัง อือฮึถ้าเกาะค่ะ ปล่อยกดนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้นั่งดีๆเอาเสื้อปิดไว้ด้วย เอาเสื้อปิด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ปิด มันก็ไปปิดปากมันบอก
ไป
ขอบคุณจ้า
โอ้ยให้โลตายต่ำตัวนี้
ได้ยังบ่ได้อยู่
ตายต่ำเลย
ไม่แพงเอาเนาะ
แท่งหนึ่งมันไม่ถือเลย มักตัวหนึ่งไปใส่ตัวหนึ่ง
มักตัวใดก็ใส่ไปละมักตัวหนึ่งไปใส่
อืม
อีหยังคือเป็นสั
ตัวหนึ่งจังใด
ความสามารถเฉพาะตัวมัน
ลงโหลดให้โลตายต่ำแล้ว
ว่าตีอากาศแบบนั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ตำลาดักกรอบกับปัก
เอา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  เอา
กินนมเหรอวะน่ะ
นั่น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 สี่ห้าหกอ่ะ โอ้
จะไปในเจ๊
สาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มือสั่น <laughs> บ่แม่นสิเอาถึงซะว่า
มือสั่น เอา บ่อยากยังบาด
บ่อยาก
ตัวนี้
เอาอีหลี
เอา
แน่
เลยแม่นบ่
ห่วยห่วยดูสิ
เบิ่งนะ
ไป เอาตัวนี้ใส่เนาะหกสูงนี่เนาะ หาสูงพอกันราคามัน
หืมไปใส่แล้วของข่อยหายไปใส่เลยเจ๊
นี่เด้อ
ข่อยกำลังคิดอยู่
เด้อ ขอมาจากนี้เด้อนี่เด้อเนี่ยมาจากใส่นี่หนึ่งสองสามเมาเอาดอก
หนึ่งสองสามบ่เอาอะ
อืม
เอาข่อยลงหมดแล้วบ่
ใส่เต็งหาเด้อ
อันนี้สองตำของข่อยแม่นบ่
อืม
สองตำของข่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่
เจ้ายังบ่ลงเลยนี่ใส่เจ้าลงเหรอ
ใส่ ห้าสูงใส่สี่ห้าหกแล้วก็ห้าสูงหกสูง
เจ้าสามสี่ ถึงสี่
สี่ห้าหก
อืม
ไหลมาห้าสูงหกสูง
อืม
โอเค
ก็มีแค่นี้
อันนี้ข่อยเอามาจากสี่ห้าหกแล้วตัวนี้เนาะ
เออนี่ใส่สี่ห้าหก
ตัวตัวเต็งเนี่ยบ่บ่ได้ขยับแม่นบ่
เออบ่ หนึ่งสองสามใส่หกอืมหาสูงหกสูง
อยู่หาสูงหาสูงหกสูง โอเค
ไปเปิดดูสิ
ตำบ่ตำบ่ตำตำบ่ตำ
เบิ่ง
สาม
สามมาแล้วสี่หก
หก
สอง
หกสามสอง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ้าวเจมันบ่เอา
เอา
เอาเบิดอ่ะ
เอาอยู่บ่
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสี่สามยังสิได้เงิน
อืมสองตำก็ยังบ่
คนบ่ได้ถือเลยติ
บ่ถึงแล้วลงสี่ห้าหกเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสูงก็บ่ถึง สิบเอ็ดตั้งซั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
โอ้
สามก็ไปถือ
ทุน ทุน
เอาฟัง
พูดนะ
มันออกยังกรอบบางหนึ่ง
ตลับแป๊กแป๊ก
หก
สิบเอ็ด เอาสิบเอ็ด
ออกสิบเอ็ดเนาะ
ความจำ ความจำเจ้าสั่นอีหลีเนาะ
หกสองสามหกสามสอง
มันออกบ่หันก็ยังจื่อบ่ได้อยู่
สิบเอ็ด
บอกก็ยังมันบันทึกก็เลยถาม
สิบเอ็ด
หกสามสองตัวเก่าอยู่
หกสามสองบ่เนี่ย
อืม
ยัดไป
ใส่หาสามเอียว หาสามเอียวเด้อ
อืม
นะหาสามเอียวอืม
เอาสิบเอี่ยวอยู่ หกสามห้าหกห้ากับสี่หกเอี่ยว
เนี่ยงนหนางนดัง ได้ปะ ทุกอย่าง
วางไว้
อันนี้หาสามสองเนาะ
หาเอียว
หาสามเอียวอะนะ
หาสามเอียว
หาสามเอียอีหยัง
หาเอียวหาเอียว
หาเอีย
หาเอียวมันหาตำ หาเอียวได้น่ะ เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามกับหนึ่งหก เบิดนี่
อืม
ใส่หก หกสามสอง
เบิดนี้เนาะ
อืม
ที่ที่ที่แหลกกับหกสามสองบ่
ตัวนี้บ่เอาอันบ่นี่
อืม
สองอันนี้บ่เอา
นี่ไม่ได้เอานี่สองอันไม่ได้เอา
เอาแต่ส่วนนี้
หกสามสองแล้วก็แบ่งมาใส่ สิบเอ็ด ห้าใบหกใบ
หกสามสอง สิบเอ็ดห้าหกใบ
อืม
ห้าใบหกใบ
เรือบ่เรือเลยเนาะ
ก็เอาจังซี่เอาให้ต้นเหย้าได้เลยเอาสิบเอ็ดสิบเอ็ดมาซะ
สิบแค่หกใบ
สิบเอ็ด
เอาละสิหกสามสอง แล้วก็ หก หกห้าไป หกห้าสองกับหก
หก
หกห้า
หกสาม
สามสอง
สองกับหกสามสอง
สอง อืม
เอา
อันแต่ว่าแต่ใส่สิบเอ็ดนี่หาหกใบ
สิบเอ็ดห้าไอ้หกใบเจ้าก็บอกให้ข่อยไปบอกน้ำกลนเจ้า
ข้อยก็สิว่าจะก็
เออเราก็บอกเออสิบ
โอ้
สิบเอ็ดหกใบเรือ
เอ็ดหก
เออ
หันใส่หกห้าสองหกสามสอง
เออเอาเปิด
หกห้าสองหกสามสอง
ออกหนึ่งสองสามใช่ไหม ไอ้ที่มันจังขึ้น
หกละมาอีหลีหกหกสอง
หกหกสอง
หกห้าสองหกสามสองอ่ะหกสิบสองสาม นี่กิน
ก็ได้หมดเลยล่ะ
แล้วเมื่อไหร่กินตัวนี้
เดี๋ยว จะได้กิน
มีหกสองตัว
หกสามนี่กิน
อืม
นับไปในฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสีชมพู
เดี๋ยวเด้อ
หกสามเอียวเออ
นี่วะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
อืม
เดี๋ยวอันนี้เอาใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบหน่อยเด้อสิบเอ็ดเด้อ
อืม อืม
รับประทาน
นี่ก็เลือกเป็น ถือว่าตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบก็ดีครบเลย
อืมอืมอืม
อืม
สี่หมื่นเด้อ
สี่หมื่นกับนี้
ไปสี่หมื่นเดี๋ยวอันนี้อีก
เงินหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เสียได้เด้อได้เด้อ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบไปตัวนะ
ไม่ได้นั่งแล้วนะ
อันนี้สองหมื่นสองหมื่นนี่สองหมื่นหนึ่ง
อืม สองสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยหาไปหกสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เป็นสองสี่หมื่น ได้เงินเด้อ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
ไอ้เงิน
อ๋อเจขึ้นมันแต่วะ
เขาก็สิได้นี่ละ อันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบ
หกหกสอง
ทางนั้นก็สี่หมื่น
หกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะหกสามสองแมน
หกสามสองวะ
อืม หกสามสอง
เคลียร์กันแล้วยัง
เดี๋ยวละ
เรียบร้อย